ตอนที่ แปดร้อยยี่สิบห้า เมื่อฟังจากคำพูดของจระเข้เบญจธาตุแล้ว หลินเทียนและคนอื่นๆเองก็ได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา เพราะว่าการที่มีเมืองใหญ่แบบนี้ในสวรรค์ชั้นที่ห้ามันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะการที่เอาแต่ฆ่าฟันกันตลอดทั้งวัน มันก็ต้องเหนื่อยล้า ดังนั้นมันยังมีสถานที่ที่ใช้ผ่อนคลาย อย่างเช่นโรงสุรานาลี ชื่นชมสาวงาม โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าใครจะสามารถทำอะไรพวกเขาได้ มันก็ถือได้ว่าเป็นสวรรค์เลยก็ว่าได้ พวกขุมพลังใหญ่ๆในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นไป ก็ช่างคิดจริงๆเลยนะ ไปเฉียวได้พึมพำออกมา พร้อมทั้งพูดต่อว่า ดูเหมือนว่าราคาค่าครองชีพภายในเมืองแห่งนี้ ก็สูงไม่น้อยเช่นเดียวกัน จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าตอบออกไป ด้วยสีหน้าที่ยอมรับอย่างเห็นด้วย หาได้ยากว่าแม่หนูน้อยผู้นี้ ฉลาดหลักแหลมดีจริงๆ ที่นี่ใช้คริสตัลวิญญาณเป็นค่าเงิน แถมยังมีค่าครองชีพที่สูงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น สุราธรรมดาธรรมดาในสวรรค์ชั้นที่หกที่สามารถพบเห็นได้ทุกที่ แต่ในเมืองแห่งนี้กลับมีราคาเท่ากับคริสตัลกว่าครึ่งกิโลกรัม หลินเทียนและคนอื่นๆ ได้ยินเช่นนั้นก็ถึงกับต้องผงะไป ไม่เว้นแม้แต่หยางฉี เพราะว่าเพียงแค่สุรากลับต้องใช้คริสตัลกว่าครึ่งกิโลกรัม นี่มันเพียงพอสำหรับการซื้อสุราชั้นเลิศในสวรรค์ชั้นอื่นๆ ได้หลายร้อยขวดเลยก็ว่าได้ แต่ว่าที่แห่งนี้กลับหาซื้อได้เพียงแค่สุราธรรมดาธรรมดาเพียงแค่ขวดเดียว นี่มันจะแพงเกินไปหน่อยไหม ข้ารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ นางได้แต่พูดต่อว่า นี่มันก็ไม่ต่างจากการปล้นกันชัดๆ แต่ก็พูดยาก เพราะว่าสวรรค์ชั้นนี้มันเต็มไปด้วยคริสตัลวิญญาณมากมาย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันเป็นสถานที่ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัยเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้ว การที่ต้องจ่ายออกไปมากแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องปกติมากๆ จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวต่อ หลินเทียนเองก็ได้แต่รู้สึกเห็นด้วยกับคำพูดของอีกฝ่าย ไปกันเถอะ พวกเราไปดูกัน เขาได้พูดออกมา กลุ่มของพวกเขาจะได้เข้าไปใกล้เอง ก็ได้แต่มีความรู้สึกในทิศทางเดียวกัน ว่าที่นี่มันช่างใหญ่โตจริงๆ พวกเขาไม่รีรอที่จะก้าวเท้าเข้าไปอย่างรวดเร็ว บนถนนไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญอยู่มากมายนัก เพราะส่วนใหญ่ล้วนแต่คลุกอยู่ในโรงสุราและก็โรงบำเลอ ซึ่งมีเสียงเครื่องดนตรีอันไพเราะถูกส่งออกมาตลอดเวลา จระเข้เบญจธาตุได้พูดต่อว่า ร้านอาหารมีอยู่มากมาย และร้านที่โด่งดังที่สุด คือร้านที่อยู่ใจกลาง แต่แน่นอนว่าราคาของมันก็สูงตามไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนัก เพราะพวกเราก็ไม่ได้ขาดแคลนคริสตัลวิญญาณอะไรอยู่แล้ว และลุงจระเข้เองก็เคยไปที่นั่นอยู่หลายครั้งแล้ว และก็บอกได้เลยว่ามันมีบรรยากาศที่ดีมาก เจ้าเคยไปที่นั่นมาหลายครั้งแล้วงั้นหรือ ไปเฉียวได้แต่ผงะไปพร้อมกับพูดต่อว่า นี่จระเข้ขี้เหงา เจ้าไปทำอะไรที่โรงสุรากัน แล้วเจ้าของร้านให้จระเข้อย่างเจ้าเดินเข้าไปด้วยงั้นหรือ อย่าได้เรียกลุงจระเข้แบบนั้นนะ และก็ไม่ต้องเติมคำว่าขี้เหงาลงไปด้วย คิดว่าลุงจระเข้จำแลงร่างเป็นมนุษย์ไม่ได้หรือไงกัน จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงคำรามออกมา ไปเฉียได้ตอบกลับไปว่า มันก็มีเหตุผลนะ จระเข้เบญจธาตุถึงกับโกรธจัดพางส่ายศีรษะออกมา เอาละเอาละอย่าได้เถียงกันเลย หลินเทียนถึงกับหมดคำพูดไป เพราะว่าสองคนนี้มักจะกัดกันอยู่เสมอ โรงสุราเทียนหยินเซียนหยูเป็นโรงสุราที่มีชื่อเสียงที่สุดในอาณาเขตนี้ ภายในที่แห่งนั้นตกแต่งอย่างหรูหรา แต่แน่นอนว่าคนที่สามารถเข้าไปได้ก็มีอยู่น้อยมากๆ มันไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสถานภาพ แต่มันเป็นปัญหาเกี่ยวกับราคาที่สูงลิบ เพราะเพียงแค่ค่าใช้จ่ายที่พวกเขาเข้าไป ก็ต้องจ่ายคริสตัลวิญญาณคนละ สองจุดห้า กิโล และราคาค่าอาหารภายในนั้นก็สูงลิบจนน่ากลัว แน่นอนว่าหลินเทียนไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เพราะต้องรู้ก่อนนะว่าตอนนี้เขามีคริสตัลวิญญาณอยู่ภายในแหวนมิติมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขายึดมาได้ จากตอนที่เขานำจีจิงหลิงไปเยี่ยมตระกูลต่างๆในสวรรค์ชั้นที่สี่ และเขาเองก็ยังไม่ได้ใช้มัน ถึงขั้นที่ว่ามันมีมากกว่าขุมพลังใหญ่ในสวรรค์ชั้นที่หกด้วยซ้ำ ทางด้านหน้าของโรงสุรานั้น มีหญิงสาวแสนสวยคอยดูแลต้อนรับ ซึ่งหลังจากที่นางได้เห็นหลินเทียนและคนอื่นๆแล้ว ก็ได้แต่แสดงสีหน้ายิ้มแย้มออกมา พลางเดินเข้ามาต้อนรับเขาอย่างนอบน้อม หลินเทียนได้พยักหน้าเล็กน้อย เพราะว่าที่นี่ถือว่ามีบรรยากาศที่ดีมากๆ เขาได้โบกมือเรียกเอาคริสตัลวิญญาณกว่าสิบกิโลออกมา แล้วส่งให้กับหญิงสาวนางนี้ หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันเดินเข้าไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเข้ามาถึงภายในร้านแห่งนี้แล้ว หลินเทียนก็อดแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมาไม่ได้ เพราะว่าสิ่งของตกแต่งภายในร้านก็ทำขึ้นมาจากหยกล้ำค่า ซึ่งมันกระจายอยู่ทั่วทางเดิน พนักงานต้อนรับสาวได้เดินนำทางพวกหลินเทียนจนไปถึงที่นั่งก่อนที่จะนำชามาเสิร์ฟ จระเข้เบญจธาตุที่คุ้นเคยกับที่แห่งนี้อยู่แล้ว จึงได้ยื่นมือออกไปรับพวกมันมาแล้วดื่มเข้าไป พร้อมกับสั่งให้พนักงานสาวไปเอาสุรานิรันดร์มา ยี่สิบ ขวด ผลไม้ชั้นเลิศห้าผล เนื้อกิ้งก่าเยื่อแข็งห้าจาน กระดูกอ่อนนกฟีนิกซ์ห้าจาน และอื่นๆอีกมากมาย ท่ามกลางความสงสัยของหลินเทียนและคนอื่นๆ ท้ายที่สุดแล้ว จระเข้เบญจธาตุก็ได้หยุดลง และบอกให้พนักงานสาวเร่งทำอาหาร พนักงานสาวได้แต่แสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา ขณะที่หันมองไปทางหลินเทียน พร้อมทั้งโค้งคำนับและเดินจากไป ทำไมนางถึงได้มองมาทางพวกเขาด้วยสายตาแปลกๆกัน ไปเฉียได้ถามจระเข้เบญจธาตุพร้อมกับพูดต่อว่า ไม่น่าจะเป็นเพราะการที่จระเข้พูดนะ มันน่าจะเป็นเพราะอาหารที่มันสั่งต่างหาก หลินเทียนและหยางฉีต่างก็พากันหันมองออกไปทางจระเข้เบญจธาตุ พอพวกเขาเองก็พอเดาได้ ใช่แล้ว จระเข้เบญจธาตุได้พูดขึ้นด้วยใบหน้าที่ภาคภูมิใจว่า สุรานิรันดร์นั้นมันมีรสชาติที่ล้ำเลิศมากๆ แถมยังออกฤทธิ์แรง ถึงขั้นทำให้ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าทานไปครึ่งขวดก็เมาแอแล้ว ผลไม้ชั้นเลิศนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากแร่ที่อัดแน่นไปด้วยพลังฉี ซึ่งสามารถเพิ่มพละกำลังได้ กิ้งก่าเยื่อแข็งเกิดขึ้นมาในสภาพพื้นที่ที่เย็นเฉียบ และการนำมันมาย่างไฟก็สามารถเพิ่มสมรรถภาพทางร่างกาย กระดูกอ่อนของนกฟีนิกซ์นั้นทำมาจากการนำอสูรวิหกมาผัดน้ำมัน แล้วปล่อยให้แห้ง และทำให้รสชาติของมันไม่ธรรมดาเลยล่ะ และมันก็ได้เลือกสั่งรายการอาหารไปอีกมากมาย ขณะที่อธิบายออกมา โดยที่น้ำลายของมันกระเซ็นออกไปทั่ว ซึ่งทำให้หลินเทียนที่ได้ยินที่มาที่ไม่ธรรมดาของอาหารแต่ละจาน จึงทำให้เขารู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีโดยทันที บอกมาตามตรง ทั้งหมดนี้มันราคาเท่าไหร่ เขาได้พูดออกมาขณะที่กำลังดื่มชา จระเข้เบญจธาตุได้หัวเราะออกมาอย่างดัง ผางพูดขึ้นว่า ข้าประมาณเอาไว้ว่า น่าจะสักสองแสนห้าหมื่นกิโลได้ละมั้ง ฟุบ หลินเทียนดึงกับพ่นน้ำชาออกมาจากปาก และเกือบที่จะกระโจนออกไปเพื่อหวดมัน ขีดตั้นวิญญาณจำนวน สองแสนห้าหมื่น กิโลกรัมนั้น มันเทียบเท่ากับทรัพย์สมบัติของตระกูลมดในสวรรค์ชั้นที่สี่เลยก็ว่าได้ ไอ้เวรนี่มันเอาไปจ่ายค่าอาหารทั้งหมดเลย ไปเฉียว ไปจีฉีและหยางฉี พวกเขาไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพนักงานสาวจึงได้หันมองมาทางพวกเขาด้วยสีหน้าแปลกๆ เกิดมาทั้งทีก็ต้องเพลิดเพลินกับชีวิตบ้างสิ จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา เพลิดเพลินกับปู่เจ้าน่ะสิ หลินเทียนแทบจะกระโจนออกไป หลังจากนั้นไม่นาน พนักงานสาวก็ได้กลับมา พร้อมๆกับอาหารมากมาย ที่ส่งกลิ่นหอมออกมาเรียกน้ำย่อยของพวกเขา ถึงขั้นคนที่ไม่ชอบดื่มอย่างหลินเทียนก็ยังต้องดื่มด้วย ไม่นาน สีหน้าของพวกเขาก็พลันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เป็นไง ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม ว่าข้าตาดีขนาดไหน จระเข้เบญจธาตุได้พูดออกมาด้วยท่าทางที่ภาคภูมิใจ กีตันวิญญาณกว่า สองแสนห้าหมื่น กิโลกรัม ซึ่งถือว่าแพงมากๆ แต่ในเมื่อมันสั่งมาแล้ว หลินเทียนก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร หลังจากที่เขาต้องจ่ายค่าอาหารไปแล้ว พวกเขาก็พากันทานอาหารอย่างรวดเร็ว กลิ่นหอมและรสชาติของอาหารก็ทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายไปทั้งตัว ข้าอยากจะดื่ม ไปเฉียวได้พูดออกมา ไม่ได้ ไปจีฉีและหลินเทียนได้พูดออกมาพร้อมๆกัน พวกเขารู้ดีว่านางแพ้สุรามากๆ และเพียงแค่ดื่มไปเล็กน้อย นางก็เมาแล้ว และจึงได้ดึงขวดสุราออกห่างจากนาง ไปเฉียวได้แต่แสดงสีหน้าไม่พอใจออกมา ก่อนจะรีบแย่งขวดสุรามาและดื่มลงไปทันที จระเข้เบญจธาตุเองก็อดหัวเราะออกมาไม่ได้ว่ากล้าหาญดีจริงๆ พริบตาเวลาก็ผ่านไปกว่าสิบห้านาที จระเข้น้อย เราไปขุดสมบัติกันเถอะ ไปเอาให้หมดเลย ไปเฉียวได้ส่งเสียงออกมา จระเข้เบญจธาตุถึงกับแข็งค้างไปในทันที หยางฉีก็ถึงกับหมดคำพูด หลินเทียนได้แต่แสดงสีหน้าไปออกมา ส่วนไปจีฉีก็ถึงกับมีใบหน้าดำคล้ำ ไปน้อยอะไรกัน ขนาดพี่ชายของเจ้า เจ้ายังกล้าเรียกว่าไปน้อย ไปเฉียวที่เมาแอหน้าแดงก่ำได้ตบไปที่โต๊ะ แล้วพูดออกมาอย่างดังว่า ข้าข้าข้าต้องสยบตาเฒ่าในตระกูลให้หมด และข้าจะจับเอากายสังสารวัฏไปผ่าฟืน และก็ขังเขาไว้ในบ่อเกลอะกายบ้ากายบออะไรกัน มันจะมากเกินไปแล้ว จระเข้เบญจธาตุและหยางฉี รวมถึงใบหน้าของหลินเทียนเองก็หม่นหมองไป นี่นางคิดจะจับเขาขังไว้ในบ่อเกลอะเลยงั้นหรือ ตั้งสติหน่อย เขาและไปจีฉีต่างก็คว้าแขนซ้ายแขนขวาของนางเอาไว้ ไม่ ไม่เอา หลังจากนี้ข้าจะสยบพวกเจ้าให้หมดด้วย ไปเฉียวพยายามขัดขืน พร้อมทั้งทุบโต๊ะเสียงดัง หลินเทียนและไปจีฉี หยางฉีและจระเข้เบญจธาตุต่างก็พากันหมดคำพูด เสียงโหวกเหวกนี้มันไม่ใช่เบาๆทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายๆคน พากันหันมองมาทางนาง ด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง ว้าว งดงามมาก ไม่ธรรมดาจริงๆ ใช่ๆ ความงดงามของไปเฉียวนั้น เรียกได้ว่าเป็นหญิงงามอันดับที่หนึ่งของสวรรค์ชั้นที่สอง ดังนั้นแล้ว เมื่อเมาสุราจึงได้ทำให้แก้มของนางแดงและเลือ และดึงเอาตัวตนของนางออกมา และทำให้นางดูน่ารักกว่าปกติซะอีก เทียบได้พอๆกับแม่นางจางอยู่จี้เลยก็ว่าได้ ถึงขั้นงดงามกว่าด้วยซ้ำ หนึ่งในผู้คนได้ส่งเสียงออกมา และหลายคนที่อยู่รอบข้าง ต่างก็พยักหน้าเห็นด้วย ใครที่มันเทียบได้กับข้า มันเป็นตอนนี้เองที่มีเสียงผลักประตูอย่างดังถูกส่งออกมา พร้อมๆกับปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง